สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ที่ขายนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูช่องทางการติดต่อกันก่อนเลยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ ก็ ไอ ดี นี้นะคะจะตอบตลอดนะคะจะเป็นของแม่เราเองนะก็กติกาในการสั่งนะคะห้ามสั่งเล่นไม่รับจองแล้วก็ขอผู้ปกครองก่อนสั่งนะคะรับโอนช่องทางการรับเงินรับโอนผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็รับปน เอ็ม เอส นะคะค่าส่งรทบสามสิบ เอ็ม เอส ห้าสิบ ค่ะถ้าใครมองตรงนี้ไม่ชัดนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ที่ขายกันเลยนะ แบบแรกนะคะสกุชชี่แบบแรกนะก็จะเป็นพวกมินินะคะพวกนี้เลย มินินะคะราคาชิ้นละสิบสี่บาทโลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะจะตกประมาณชิ้นละ สิบสองถึงสิบสาม บาทนะคะแนะนำให้ซื้อเป็นแบบเอ่อ เอ่อสิบสองชิ้นนะคะเพราะว่ามันจะคุ้มกว่านะก็เลือกลายได้นะคะแต่ว่าถ้าซื้อเป็นโหลเดี๋ยวจะคะลายไปให้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูลายคร่าวๆกันเลยนะคะก็จะมีเป็นปังแผ่นนะคะปังแผ่นเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ บางชิ้นก็จะหมดไปแล้วนะคะก็จะมีเป็นหมั่นโถด้วยนะคะ แล้วก็จะ มีเป็นแพนเค้กหน้าตลกนะ นุ่มสโลนะแล้วก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยค่ะ เป็น บันหน้ายิ้มนะคะนี่นะ อยากได้ชิ้นไหนก็ถ้าสมมุติว่าอยากได้ชิ้นไหนก็แคปรูปมานะคะหรือว่ามาขอดูรูปได้ในไลน์นะ นี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นหมีภูด้วยนะคะ นุ่มสโลมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะจะเป็นแมวนะ หัวแมวนะคะนุ่มสโลนะ หัวแมวก็มีแค่ชิ้นเดียวแล้วนะคะแล้วก็จะมีเป็นบันหน้าซาริโอนะคะจะมีสองสีสองแบบนะคะจะมีเป็นคาบินะคะแล้วก็จะมีเป็นเอ่อชินามอนโรนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกหน้าตลกนะก็จะมีสี่แบบนะคะ นี่นะ ก็มีเป็นหน้างงนะคะก็จะมีสองสีก็จะมีสีชมพูแล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็น หน้าแลบลิ้นนะคะแล้วก็เป็นปากจูนะคะขออนุญาตบีบนะคะแต่ถ้าบีบแรงไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นบันหน้าออนเซนนะคะจะมีสองสีมีเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ นุ่มสโลนะคะแล้วก็จะมีเป็น บันหน้าสัตว์นะคะก็จะมีเป็นหน้าหนูนะคะแล้วก็จะมีเป็นหน้าโคอาล่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาไทยากิด้วยนะมีสองสีนะคะมีเป็นสีชมพู แล้วก็จะมีเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นละสิบสี่บาทเท่านั้นนะ ก็พวกนี้นะคะจะเป็นมินินะคะราคาชิ้นละสิบสี่บาทโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเลือกแบบเลือกลายได้นะคะแต่ว่าถ้าซื้อเป็นโหลเนี่ยเดี๋ยวจะคะแบบไปให้นะต่อไปเราก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะคะเป็นดังโกคิตตี้มาแค่ชิ้นเดียวนะคะชิ้นละสามสิบบาทนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกนี้เลยนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นพวกมีเดียมนะคะราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูแบบคร่าวๆกันเลยนะก็จะมีเป็น ปังปอดคาบินะคะหนามากๆเลยนะไม่มีตำหนินะคะชิ้นละห้าสิบบาทนะ ก็พวกนี้นะคะมีราคาส่งด้วยนะคะ ก็คือ สาม ชิ้นขึ้นไป ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาท ถ้า หก ชิ้นขึ้นไปราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ เอ้ย ถ้า หก ชิ้นขึ้นไปราคาชิ้นละ สี่สิบ บาท สาม ชิ้นขึ้นไปราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ นุ่มสโลนะคะ เลือกแบบเลือกลายได้ทุกราคาเลยนะคะ หนึ่งชิ้นก็เลือกได้ สาม ชิ้นก็เลือกได้ หก ชิ้นก็เลือกได้นะ เลือกแบบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปังนะคะ จะมีเป็น สาม แบบ มีเป็นครัวซอง แล้วก็มีเป็น Italian bread แล้วก็จะมีเป็นปังเปียนะคะ นุ่ม slow นะคะ ไม่มีตำหนินะ แล้วก็จะมีเป็น Italian bread งานดีด้วยนะคะ ชิ้นนี้งานดีมากๆเลย ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้งานดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ รายละเอียดงานคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น บีทรูทหรือว่าหัวไชเท้านะคะ ชิ้นนี้งานดีนะคะ นี่นะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ กับข้าวโพดนะ ก็จะมีเป็นข้าวโพดปิ้งนะคะ นุ่ม slow นะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดต้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยด้วยนะคะ กล้วยนี่งานดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลย นุ่ม slow ด้วยนะ ก็พวกนี้นะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะ โหลละ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท ก็คือมีราคาส่งก็คือ สาม ชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละ สี่สิบห้า บาท หก ชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ เลือกแบบเลือกลายได้ทุกราคานะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวก สาม ชิ้นนี้นะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะ ก็จะมีเป็นมังคุดนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไม่มีตำหนินะ เป็นของแบรนด์นี้นะคะ นี่นะคะ ของแบรนด์นี้เลย ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแตงโมนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ นุ่มสโลว์มากๆ ไม่มีตำหนิแพ็กเกจก็เรียบมากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นของแบรนด์นี้นะ แบรนด์เดียวกับมังคุดเลยนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นแมวน้ำก๊อปของพูนิมารุนะคะ พวกนี้จะเป็นงานก๊อปเกรด เอ งานดีมากๆเลยนะคะ นุ่ม slow มากๆด้วยนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น สองชิ้นนี้นะ นี่นะคะ ฝั่งนี้เลยนะคะ สองชิ้นนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นซูชินะ ก็อันนี้นะคะ นี่นะคะ งานดีมากๆเลยนะคะ ชิ้นนี้ นี่นะ ตรงนี้นะคะจะเขียนว่าไอศครีมซันเดย์นะ มีหลอดด้วยนะคะ นี่นะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ ชิ้นนี้ นุ่มมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นซูชินะคะ ซูชินี่คือแบบสวยงานดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อ สองชิ้นนี้เลยนะคะ จะเหลือชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกนี้นะ เป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ นี่นะ เป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ ช็อกโกแลตบาร์งานดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะชิ้นนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะคะช็อกโกแลตบาร์ โอ้ย อ่ะเห็นแล้ว ขออนุญาตบีบนะคะ นุ่ม slow ช็อกโกแลตบาร์ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ถ้าแพงไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้รับมาแพงมากๆเลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็น พวกเอ่อต่อมานะก็จะเป็น สองชิ้นนี้นะคะ นี่นะ สองชิ้นนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทนะคะ ก็จะมีเป็นมาการองกระต่ายนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีมาการองกระต่ายนุ่ม slow นะคะ แล้วก็รายละเอียดงานดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ นุ่ม slow ด้วยนะคะ อันนี้คือไม่ได้ติดถุงอะไรเลยนะ นุ่ม slow มากๆนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกล่องนมนะคะ กล่องนมนี่งานดีมากๆ พวกนี้จะเป็นงานก๊อปเกรด เอ ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะ นุ่ม slow ด้วยนะคะ นุ่ม slow มากๆ แพ็กเกจก็เรียบด้วยนะคะ นี่นะ นุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทนะ ก็นี่เลยนะ มีประมาณนี้นะคะ สองชิ้นนี้ราคาชิ้นละสองร้อยบาทนะคะ ก็จะมีมาประมาณนี้นะ สกุชชี่ที่ขายนะคะ ก็มีมาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ให้แคปหน้าจอมาหรือว่ามาขอดูรูปได้ในไลน์เลยนะคะ ก็ ทักสามารถทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นไปให้ตอนแรกเลยนะคะ แต่ถ้าใครมองไม่ชัดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ก็มีมาประมาณนี้นะ